ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ พระร่วงรางปืน เนื้อสีทอง ที่มีความสวยสดงดงาม แสงที่สะท้อนทองอยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นแสงที่มีความสวยสดงดงามที่สะท้อนสีทองขึ้นมา แต่ทองนี้จะเป็นทองชนิดไหนก็ไม่อาจที่จะทราบได้ เพราะยังไม่ได้เอาไปเช็ค แต่ก็มีคราบกุหรือว่าคราบแห่งความเก่าติดอยู่ตามซอกพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นเราก็จะได้เห็นถึงศิลปะแห่งความงดงามของช่างฝีมือที่ท่านได้ผลิตพระนี้ขึ้น นี่เป็นด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นร่องรางปืนหลังลายผ้า ด้านหน้า นะเป็นปางยืนประทานพร นะหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงมีเมตตาประทานพรให้กับพวกมวลมนุษย์ทั้งหลาย ให้เกิดความสุขสงบเย็น ให้เป็นสันติภาพด้วยหลักธรรมะที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ มีทานศีลภาวนาเป็นต้น นะแล้วก็ให้เราทั้งหลายได้มีเมตตาต่อกัน แผ่เมตตาเอาไว้อยู่เนืองๆ เพราะอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตานั้น ก็จะมีอานิสงส์มากมายถึง สิบเอ็ด อย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย แผ่เมตตาอยู่เนืองๆ ทั้งเช้ากลางวันเย็น ก็จะเป็นสุขสงบเย็นแก่ตัวเองและสังคมด้วยประการฉนี้แล ขอให้พรจากพระพุทธเจ้า จงนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จต่อท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกประการเทอญ